สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันอีกแล้วกับช่างชัยปืนผาหน้าไม้นะครับ ตัวนี้เป็นทรงลูกกดสำหรับคนงบน้อยนะครับ เป็นลูกกดเฝ้าบ้านนะครับ สำหรับข้าราชการหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่เกษียณราชการไปแล้วนะครับ ผู้อาวุโสนะครับเนาะ อืม เฝ้าบ้านอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ เงาเงาเนี่ยแหละครับ หมูหมามาขี้ใส่ก็จะยิงไล่มันไปครับ หรือว่าพรรคพวกมาหาครับ ก็จะแม่นเป้าวัดสายตากันภายในบ้านได้นะ ระยะ สิบสอง เมตรถึง สิบห้า เมตรนี่สบายนะครับ ตั้งใจรับประกันนะครับ ยิงได้สบายนะครับผม แม่นยำมากนะครับ อันนี้แค่กระป๋องนี่ อ่ากาแฟนะครับ ความสูง สิบ เซน ความกว้าง ห้า เซนนะครับ เป้ามาตรฐานที่เขายิงกันอยู่ไทยธานีนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรหาช่างชัยเลยนะครับ ช่างชัยจะจัดโปรให้ครับ เดี๋ยวโปรยังไงเดี๋ยวจะพูดให้ฟังครับ ปกติตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ไปเก็บปลายทางก็ สามพัน ครับ ต้องสั่งเอาประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนนะครับ เดี๋ยวช่างชัยจัดจัดโปรให้ครับ สำหรับ คนงบน้อยนะครับเนาะ ช่างชัยจะลงให้ เอาไว้เฝ้าบ้านครับ เอาไว้คลายเครียดกันครับ รุนแรงและก็แม่นยำนะครับ สามารถพัฒนาลูกกระสุนได้นะครับ เลือกได้ ลูกกระสุนดินปั้น หรือว่าลูกแก้วครับ หรือว่าต้องการความแรงก็เป็นลูก ลูกเหล็กนะครับ ลูกหัวน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวเมียครับ ท่านไหนต้องการที่จะเอาไปสังหารหรือว่าเป็นหมายสังหารนี่ใช้หัวน็อตเลยครับ เบอร์สิบเจ็ด รุนแรงครับ และก็แม่นยำนะครับ ระยะ สิบห้า เมตรเนี่ยถือว่าไกลนะครับ หวังผลได้เลยครับ เนี่ยครับ ยิงในระยะ สิบสอง เมตรนะครับ ท่านผู้พันลำพูนอยู่ลพบุรีนะครับ พี่เขาก็สั่งไปนะครับ มันจะมีบ้านท่านก็จะมีพวกสนามเปตอง อืม ในชุมชน พรรคพวกก็มาเล่นเปตองบ้าง แล้วก็พี่เขาบอกว่านี่แหละ เอาปืนหนังกระติกนี่แหละ จะยิงแม่นเป้า อืม กินเหล้ากินเบียร์กัน พรรคพวกมาหาวันหยุดเนี่ย หรือว่าลูกน้องแกมา แกก็จะนี่แหละ จืดๆ บางทีปืน จริงๆ แกก็มี แต่ว่าปัญหามันยิงไม่ได้ในพื้นที่ชุมชน พี่ก็บอก มันต้องไปสนามแข่ง พี่ก็บอก บางทีมัน feel feel บรรยากาศ <coughs> อยากจะแม่นเป้ากัน มันก็ยิงได้เลย พี่ก็บอก เสียงมันไม่ดังโป้งป้างครับ นี่แหละ ระยะ สิบสอง กับ สิบห้า เมตรนี่ก็ถือว่าไกลนะครับ พื้นที่ในบ้านก็ต้องกว้างมากเลยนะครับ อืม นี่แหละ บางทีมันเงาเงา บางทีไม่อยากจะไปสนามแข่งขันเนาะ ก็เอามาใส่ได้เลยครับ แม่นเป้าคลายเครียดลูกหลานครับ มาหาครับ สอนเล่นได้เลยครับ อืม สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่คนเดียวเนี่ย ต้องใช้ว่าเป็นเพื่อนคู่กายได้เลยครับ นกพิลงพิราบมาขึ้น หลังคาบ้านเราเนี่ยก็ยิงไล่ได้ครับ กระรอกกระแตครับ อืม ทางปากใต้เนี่ย มากินพืชสวนทุเรียนเนี่ยครับ สามารถ ยิง ขับไล่ได้เลย หรือว่ายิงหวังผลได้เลยนะครับ ระยะ สิบห้า เมตรนี่อืม ช่างชัยจะจัดโปรนะครับ ตัวนี้เหลืออยู่ สองพัน บาทนะครับ <coughs> โทษทีครับ เอฟ ซี สองพัน บาทนะครับ แต่ว่าต้องสั่งเอานะครับช่างชัยรวมกลุ่มชาวบ้านอยู่ครับ เฉพาะทรงลูกกดเนี่ยครับรูปแบบนี้นะครับ มันจะมีไม้อยู่สามรายการนะครับ ไม้มะค่าครับตัวนี้ แล้วก็จะมีไม้ประดู่ออกโทนสีแดง แล้วก็จะมีไม้มงคลโทนสีดำนะครับ ครับ ท่านไหนอยากได้ก็สั่งได้เลยราคา สองพัน บาทนะครับ ต้องสั่งนะครับประมาณ สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ ถ้าไม่สั่งช่างชัยไม่ได้ทำให้ครับ ไม่มีมัดจำนะครับ ของช่างชัยไปเก็บปลายทางได้เลย แต่ว่าท่านต้องสั่ง ช่างยังก็จะให้ชาวบ้านเราเนี่ยนะครับ มา ทำรวมกลุ่มกันอยู่ คนไหนที่มีฝีมือ แต่ว่ามันต้องได้แบบเดียวกันนะครับ ตัวนี้ช่างชัยพัฒนาระบบกลไกขึ้นมานะครับ มีเซฟเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ เพิ่มความแม่นยำครับ ท่านไหนสนใจจริงๆก็โทรหาช่างชัยนะครับช่างชัยไม่ได้รับแชทนะครับ ไม่รับแชทไม่รับข้อความครับ เน้นคุยรายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับเนาะ อืมท่านไหนอยากได้แบบไหนก็โทรหาช่างชัยเอา สวัสดีครับ